โอ้ย เล่นอะไรกันครับ ปีนป่ายต้นไม้สนุกสุขใจ ปีนป่ายต้นไม้กันสนุกสุขใจ ทรัพย์ทวีก็ขึ้น ขึ้นแข่งกันแล้ว ขึ้นแข่งกัน ใครขึ้นไปก่อนแล้ว ใครขึ้นไปข้างบนก่อนแล้ว โอ้โห เก่ง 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 ใครจะขึ้นตามครับ ใครจะขึ้นตามไป ใครจะขึ้นตามไป เอ้า มีใครไหม ไม่มีใครขึ้นตามเลยเหรอ บุญส่งขึ้นมาก่อนแล้ว บุญส่ง บุญส่งขึ้นต้นไม้ ขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว ส่วนแมวข้างล่างรอคิดดูก่อน ขึ้นหรือไม่ขึ้นดี อ้าว ตามไปแล้ว ตามไปแล้ว ตามไปกันสองเหมียวแล้ว ตามขึ้นไปสองเหมียว ลงมาหนึ่งเหมียว ใครจะขึ้นไปอีก ใครจะขึ้นอีกครับ โอ้ วันนี้ลมดี ลมดี ลมเย็น ปีนป่ายต้นไม้เล่นกัน สุขสันต์สบายใจ ลมดี ลมเย็น <laughs> ลมโชยมา พาให้สุขใจ เหมียวขึ้นต้นไม้เล่นกันสบายใจเพลิดเพลิน จำเริญตา สุขสันต์หรรษาสบายใจ แมวพุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ ชีวิตนี้มีแต่ความสุข น้องๆ เหมียว ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับ FC ที่ให้ความรักความเมตตา น้องๆ เหมียว จนมีชีวิตที่อยู่ดีมีสุข ปลอดภัยไร้ทุกข์ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ขึ้นบนต้นไม้ไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้วเนาะ <laughs> ขึ้นต้นไม้สบายใจไม่ลง ขึ้นไปอีกเหมียวแล้ว ขึ้นไปอีกเหมียวแล้ว เหมียวหนึ่งลงมา เหมียวหนึ่งขึ้นไป เหมียวหนึ่งลงมา เหมียวหนึ่งขึ้นไป สนุกสุขใจครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ